ในคลิปที่แล้วนะครับพี่บอยได้ทำคลิปแนะนำในการเล่นโหมดกุนซือไปนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามาว่า แล้วผมจะเล่นทีม ลีกใหญ่ๆยังไงนะครับไอ้พวกพรีเมียร์ลาลิก้าเกาโชอะไรเนี่ยนะครับ ก็พี่บอยจริงๆก็มีพูดไว้แล้วในคลิปนั่นแหละ แต่ว่ามันเนื่องจากคลิปมันมีความยาวเป็นชั่วโมงนะครับ อาจจะฟังไม่ครบหรือฟังไม่ทันอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลยมาตอบคำถามนะครับ ในโหมดกุนซือเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำภารกิจในการปลดเนื้อเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยพอปลดปุ๊บลีกต่อไปที่จะเล่นได้ลีกฝรั่งเศสลีกอิตาลีลีกเยอรมันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะมีเนื้อเรื่องต่อไปที่จะสามารถปลด พรีเมียร์ปลดลาลิก้าอะไรได้นะครับ แล้วการที่จะปลดเนื้อเรื่องจะทำอย่างไรก็คือ จะต้องมีเลเวลของผู้จัดการทีม ตามกำหนดนะครับ อันนี้ในปลดเนื้อเรื่องที่ 3 ก็คือ จะต้องเลเวล 12 นะครับ ตอนนี้พี่บอยเลเวลที่อะไหร ดูที่หน้าแรกนะครับ ตอนนี้ 11 นะครับ จะต้องเพิ่มเลเวลอีก ซึ่งเลเวลก็จะได้จากค่าประสบการณ์ในการเล่นโหมดต่างๆ โดยเฉพาะโหมดในการทัวร์นั่นเองนะครับเนี่ยมาดูตรงนี้ได้นะครับเลเวลของเราอยู่ที่ 11 ค่า EXP เนี่ยครับที่เราจะต้องเก็บนะครับ จะไปในเลเวลถัดไปก็จะต้องใช้อีก 130 นะครับ ก็จะต้องมาเนี่ย มาดูกันว่าทำอะไร มีเคลียร์ภารกิจด่านทัวร์เอเชีย นะครับ ด่าน ทัวร์โปรตุเกสอะไรพวกนี้นะครับ ให้มีความสำเร็จนี้ก็จะได้ค่าประสบการณ์เท่านี้เลยนะครับ อันนี้เก็บอีก 130 ก็ ลองเล่นเพิ่มทัวร์เอเชียไล่จากบนไปลงล่างก็ได้นะครับ จะได้แบบไม่ต้องมานั่งหานะครับ ว่าอันไหนมันเกี่ยวไม่เกี่ยวยังไง หรือเล่นแบบปกตินั่นแหละ เล่นแบบ ทัวร์ทั้งหมดเก็บทัวร์ทั้งหมดก็คืออันบนนี้นะฮะ เนี่ยโหมด Dream Team เนี่ยทัวร์ทั้งหมดแล้วก็เล่นโหมดกุนซือไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ ปลดแล้วก็อัพ เลเวลไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะได้เล่นลีกใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็โหมดทัวร์ทั่วไปก็อันนี้นะครับ นี่โหมดเอเชียใช่ไหม อ๋อ นี่ไงยังเก็บไม่ครบยังขาดอีก1ดาวนะฮะ พี่บอยก็จะได้ค่า EXP 100 ก็ อันนี้แผนฝ่ายตรงข้าม มาเลือกทีม ก็อันนี้ที่เล่นไปนะครับ จากโหมด กุนซือนะครับ พอจบซีซั่นมันก็จะได้ทีมมานะครับ ได้เล่น ก็ดูที่ค่าพลังเยอะที่สุด ก็ยังคงเป็น ไอ้นี่นะ ไอ้ลีกเจแปนนะฮะ มากกว่าเบลเยียมอีก <coughs> โอ้ลืมปรับ เอาปรับตรงนี้ได้ นี่ครับ แล้วก็จะได้แผนที่ คะแนน ค่าพลังมากที่สุดนะครับ ก็คืออันนี้ใช่ไหม ของพี่บอยที่ เป็นกรอบสีเงินอันนี้ต้องเป็นอันนี้ เดี๋ยวมันน่าจะอยู่ อันนี้ใช่ไหมนี่ฮะ อันนี้คือมากสุดเลยได้ตั้ง 90,000 กดจัดทีมเน้นคอมโบ แล้วก็ไปลุยนะฮะ อันนี้จะได้3ดาวก็คือต้องชนะ แบบไม่เสียประตูด้วย ที่พี่บอยเล่นมันขาดไปอีกหนึ่งเหรียญ ห้ามเสียประตู นะครับยังคลีนชีทอยู่ อย่าโดนนะอย่าโดนนะ คือต้องเกมลุกดีแล้วเกมรับก็ต้องดีด้วยนี่ครบแล้ว ก็จะเก็บได้ครบ ปึ๊บ ก็จะมีรางวัลบัตรทัวร์ด้วยนะฮะ ปึ๊บเก็บให้หมด นี่ได้สร้อยมือถักไปใช้ในการ อัพ เลเวลการฝึกนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าแรก ได้รางวัลไหม นี่ครับ <coughs> นี่ผลงานผู้จัดการทีม <coughs> ครบเรียบร้อยนะครับได้อีก100ก็จะขาดอีก30ก็เอาอันนี้ก็ได้50นี่ตะลุยด่าน8ของทัวร์โปรตุเกส มีอันนี้รายวันรางวัลรายวันไม่เกี่ยว ทัวร์โปรตุเกสก็อยู่ตรงนี้ อันเดียวกันแล้วก็อันที่2นี่ ด่าน8ใช่ไหมนี้ด่าน7อยู่ โอเคผ่านอีก2อัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้แหละนะครับ อันไหนไม่ใช้ก็ลบเคลียร์ไปก็ได้นะโหแต่ว่ามัน ค่าพลังมันเยอะว่ะ อันนี้ไม่จำเป็นต้อง3ดาวนะครับขอแค่ชนะ เพื่อที่จะไปในด่านที่8จะทำสำเร็จไหมเนี่ย โดนก่อนเลยครับ ตีคืนแล้ว ยิงนำแล้ว เสมอว่ะ ไม่ผ่านอ่ะ ขออีกทีขออีกที อันนี้สามารถเล่นได้รัวๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของค่าความเหนื่อยอะไรนะครับ เดี๋ยวมันใช้เนื่องจากโหมดนี้มันจะมีผลเรื่องของแผนด้วยนะครับ อาจจะต้องลองใช้แผนอื่นที่ จะได้เปรียบ มันจะเป็น อันนี้ใช่ไหม อันนี้ ค่าพลังน้อยกว่านะแต่ จะมีโบนัสบวก ตรงนี้ แล้วก็ทำให้ดูฝ่ายตรงข้ามน้อยไปเลยพลังน้อยไปเลย เพราะว่าแผนได้เปรียบ คือไม่ใช่ว่าแค่ทีมเรา คะแนนสูงอย่างเดียวนะ ต้องดูว่าทีมฝ่ายตรงข้ามคะแนนต่ำลงด้วยแบบนี้เป็นต้นนะ ก็จะเคลียร์ได้ เรื่องแผน อันนี้เดี๋ยวไปทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันใครสงสัยก็ลองถามเข้ามานะครับจะได้ทำคลิปตอบแบบนี้ นี่ครับด่าน8เขาใช้แผนครองบอล เราก็ เลือกทีมนี้แล้วก็ใช้แผนที่จะชนะแผนครองบอลก็คือแผนนี้ แผนเคลื่อนที่นะครับ มีใครอยากให้พี่บอย เน้นย้ำเรื่องแผนอีกก็คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวทำคลิปแยก จริงๆก็มีพูดรวมๆในคลิปที่แล้วไปแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียด นี่ครับ แต่ตอนนี้ที่พี่บอยยังไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะเล่นไปให้ได้ไกลๆก่อนเผื่อจะมีสิ่งที่ยังไม่รู้นะครับ จะได้แบบรู้ครบก็มาสอนทีเดียวให้ครบๆนี่ผ่านด่าน8เรียบร้อย แค่นี้เองนะครับ จริงๆก็ ค่อยๆดูค่อยๆอ่านก็ได้นะ แต่ก็เข้าใจแหละมันเนื่องจากว่ามันระบบ เกมมันมีอะไรยบยับไปหมดนะฮะอาจจะมอง หรืออ่านแล้วก็ยังไม่เคลียร์ ปึ๊บได้แล้วรางวัลอีก50 point ผู้จัดการทีมรับครับ แล้วดูต่อไปนี่เคลียร์ทุกด่านนี่เลเวล12แล้ว เนี่ยภารกิจต่อไปก็คือเคลียร์12อะไรตะลุย12ด่าน12ของทัวร์โปรตุเกสนะฮะก็จะได้อีกแล้วเคลียร์ทุกด่านก็ได้อีก100เนี่ยมันก็คือเคลียร์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วได้แล้วหมดเนื้อเรื่อง ทีนี้ก็จะปลดลีกฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันเล่นได้แล้ว แต่ถึงยังไงต่อให้ปลดตรงนี้เร็วนะ พี่บอยก็ยังแนะนำว่า ควรจะเก็บลีกต่ำๆให้หมดก่อนเพื่อ เราจะได้ค่อยๆสะสม ชื่อเสียงด้วยนะฮะก็จะมีผลหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะมี นะครับนี่ ในเรื่องเมื่อกี้ค่อยๆตั้งใจอ่านค่อยๆตั้งใจดูก็ได้นะแต่ว่าพี่บอยไม่ได้สนใจก็กด skip ไป และนี่ครับก็จะมาเนื้อเรื่อง อีกอันหนึ่งเป็น Main Story Chapter 4 นะครับเมื่อกี้ Chapter 3 อันนี้เข้า Chapter 4 ในเนื้อเรื่องที่ 1 นะครับ ก็ถ้าทำได้ก็จะปลดลีกสเปนฝรั่งแบบ ลีกสเปนลีกอังกฤษแล้วนะครับก็จะได้เล่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พี่บอยต้องการนะครับ ก็ให้ไปที่เลเวล 13 นั่นเองนะครับ พอผู้จัดการทีมเนี่ยเราอัพเลเวลเนี่ยมันก็จะมี skill ไว้ให้ อัพด้วยนะครับต้องเข้ามาโหมดกุนซือ เอ๊ะแต่หน้าแรกก็น่าจะมีมั้ง อันนี้มันเข้าสู่การแข่งขันแล้ววะเดี๋ยวนะ ออกยังไงเนี่ย ออกไม่ทันแล้วใช่ไหม <laughs> ออกไม่ทันแล้วใช่ไหม พอดีเล่นค้างไว้แล้วมันเข้ามานี่อ๋อนี่ ตรงนี้มีไหม นี่เสริมพลังผู้จัดการทีม เลือกไม่ได้ กลับไปหน้าโฮมก่อน ปึ๊บได้ไหม ก็ยังไม่ได้มันจะต้องมี มันยังอยู่ในช่วงการแข่งขันไงต้องพัก เบรก1 เดือนก่อนนะครับถึงจะอัพได้ โทษทีเดี๋ยวมันคงต้องเล่นอีกหลายเกมก็ ประมาณนี้นะครับตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับยังสงสัยอีก อย่างไรก็คอมเมนต์มาถามอีกนะครับก็จะอธิบายให้เข้าใจอย่างละเอียดมากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปแล้วสวัสดีครับ